คืนที่เสียงยังไม่จางหาย ทุกคืนที่ฝนตก จะมีเสียงหนึ่งที่กลับมาอีกครั้ง เรื่องราวที่เล่าซ้ำแต่ไม่มีใครรู้ว่า ใครเป็นคนเล่าครั้งแรก คุณกำลังเข้าสู่รายการที่จะทำให้คุณไม่กล้าอยู่คนเดียวในความมืด เรื่องเล่าตำนานผี ทุกเสียง ทุกคำล้วนมีที่มา และคืนนี้เราจะพาคุณไปฟังในที่ที่เสียงนั้นเริ่มต้นขึ้น
Smart Radio กับตำนานเรื่องผี เรื่องที่2เฟรชชี่ผู้โชคดี เรื่องมีอยู่ว่า มีรุ่นน้องเฟรชชี่สอบติดคณะหนึ่งที่มข.แล้วเดินทางมาจากต่างจังหวัดภูมิลำเนา เพื่อที่จะเข้ามาสัมภาษณ์พร้อมกับพ่อแม่ของน้อง แต่เดินทางมาถึงกลางดึกแล้วไม่มีที่พัก เพราะไม่ได้วางแผนไว้ก่อนหน้านี้ แต่เมื่อมาถึงโชคดีที่มีรุ่นพี่กลุ่มหนึ่งมาเห็น และได้อาสาพาน้องเฟรชชี่มาพักที่หอพักใกล้โรงฉาย พ่อและแม่ในเมื่อพอเห็นว่ามีพี่ดูแลก็วางใจและสบายใจที่น้องได้มีที่พักในคืนนี้แล้ว พอเอากระเป๋าขึ้นไปเก็บบนหอพักแล้ว พ่อกับแม่น้องก็ได้เดินทางกลับ เมื่อรุ่นพี่จัดที่นอนให้น้องเสร็จแล้ว รุ่นพี่ก็ได้มีการขอตัวลงไปทำธุระ และปล่อยให้น้องนอนพักอยู่คนเดียว ส่วนน้องเฟรชชี่ก็ทำกิจวัตรประจำวัน อาบน้ำ จัดวางของใช้ เสื้อผ้า หลังจากนั้นเมื่อรุ่นน้องไม่เห็นรุ่นพี่กลับมาแล้ว ก็คิดว่ารุ่นพี่อาจจะออกไปหาเพื่อน หรือออกเที่ยวตามประสาวัยรุ่นมหาลัย เนื่องจากเหนื่อยกับการเดินทางมา จึงได้ผล็อยหลับไปด้วยความเหนื่อย เมื่อน้องเฟรชชี่ตื่นมาในช่วงเช้าของวันรุ่งขึ้น กลับพบว่าห้องทั้งห้องเต็มไปด้วยฝุ่นและใยแมงมุมแปลกตา ไม่เหมือนเมื่อคืนที่ได้เข้ามาครั้งแรก แต่เมื่อลงมาจากหอและเห็นสภาพของหอ น้องแทบจะล้มทั้งยืนเลยทีเดียว เพราะสภาพหอพักชายแห่งนี้ดูเหมือนจะร้างไม่ต่ำกว่า2 ปีแล้ว มาทราบภายหลังว่าหอนี้เป็นหอร้าง หลังจากนั้นมาน้องเฟรชชี่คนนี้ก็ได้ไปถามรุ่นพี่ในคณะ ถึงรุ่นพี่คนที่ได้ช่วยรุ่นน้องให้ห้องนอนที่พักคนนั้น แต่ก็ไม่ได้คำตอบกลับมาว่าจริงๆแล้ว รุ่นพี่คนนั้นเขาคือใคร และนี่คือความโชคดี หรือว่าโชคร้ายกันแน่